อืม วิ่งเลย ให้วิ่งเลย หมาไล่ยักษ์ ติดแล้วติดแล้ว
เล่นไปก่อนนะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเล่นไปเถอะ คิวขึ้นได้
อย่าเสี่ยงเลยมั้ง เล่นเล่นยังไง เฮ้ยห้าหกโล
อยู่ อยู่ไหมจ๊ะ
เนี่ยลอยได้แล้วสวายห้าหกโลอ่ะ
โอเค กิโลครับ สี่ห้าโลได้นะ โอเคสวยครับ ไม่ได้แล้ว อ๋อไม่เอาละ เอ๊ะขอวัดทีได้ไหม ข้องใจว่ะขอวัดทีนะ อยู่วะมันชอบกินย้อนอ่ะ ถึงว่ามันหนักเฮ้ยลูกปลาปลา เฮ้ยปลาปลาโอ้ยใหญ่ถวายถวายถวาย เอาเอาเร็วเร็ว เอามาถวาย อ่ะสวัสดีครับทุกคน เอ่อวันนี้เราพามาตกปลาแม่น้ำกันนะครับวันนี้ตามที่บอกนะ เอ่อเหมือน คลิปที่แล้วที่เราไปตกที่ เอ่อห้วยแม่แตงนะครับว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาตกปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับหมายเดิมนะครับหมายที่เราเคยมาตกประจำ เอ่อเป็นหมายแถวใต้สะพานภูมิพลนะครับ เออวันนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ เพราะว่าเห็นมีนานะ เขามาตกกันอยู่แล้วนะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ตัวนะ ก็เลยวันนี้ไม่คาดหวังอะไรมากนะเราลองมาตกดู นะครับ เดี๋ยวเราไป จัดการอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวมาตกปลาครับทุกคน ไปครับ
แต่วันที่บางซื้อ
อ่ะมาครับทุกคน
มันต้องมาเป็นตัวบางอะ
เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ
ตัดครึ่งนะ ตัดสี่นะอย่างเงี้ย
เอ่อตั้งแต่ชุดหน้านะครับ
หมายถึงว่าอย่างเงี้ยแล้วตัดสี่ได้ตัดสี่
ชุดหน้าผมจะใช้เป็นเอ่อ เบ็ด
ตัดสี่ทอดได้ไหม
เบอร์สิบสาม
ตอนนั้นที่โกทำไอ้เหี้ยเดียวหมดแล้ว
นะครับ ที่นี่ใช้สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
โคตรเร็วอ่ะ
นะฮะ
เหี้ยกบแม่ไม่เหลืออะไร
แล้วก็
ทำมาแล้วหมดโคตรเร็วอย่าง
ชิ่ง
ยกกระทะมา
อร่อยอ่ะ
ยาวประมาณ
ปุ๊บวางไอ้เหี้ยหมดเลย
กินอย่างอร่อยวันนั้นอ่ะ
หนึ่งเมตรอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะเอ่อจะยาวกว่านี้ก็ได้ หรือจะสั้นกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะฮะผมผมใช้เลือกประมาณนี้ประมาณหนึ่งเมตรนะแล้วก็เป็นตะกั่ว ครับตะกั่วก็เป็นเอ่อหนักๆหน่อยนะครับเพราะน้ำที่นี่ไหลแรง นะก็จะใช้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม นะสองร้อยกรัมก็ได้นะไม่เป็นไร นะฮะแล้วก็สายหลัก ผมวันนี้ผมลงแค่สามสิบปอนด์
บาง
นะ ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะมีตัวเข้ามากินเหยื่อเราเปล่า
โอ้ได้สองโลกว่าไอ้เหี้ย
นะ ไปลุ้นครับ
กระดิ่งทั้งชีวิตอ่ะ กระดิ่งทั้งชีวิตอ่ะ กระดิ่งทั้งชีวิต
บอกแล้วจะไหลกระดิ่งอีกแล้ว
ทั้งชีวิตอะกระดิ่ง
ใช่ไหมนพร ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ดิ อืม วิ่งเลย ให้วิ่งเลย มาไล่ยักษ์ โอ้ย ตูม สวกป่ะ เดี๋ยวสวกก่อน ไหนข้างอะไรข้างไหนอ๋อนู่นเหรอ อ่าสวกลงมาแล้วนะครับ ติดแล้วติดแล้ว เรียบร้อย นี่ครับฝีมือนพร สองวันหนึ่งตัว นะครับทุกคนตอนนี้ก็ เที่ยงจะบ่ายโมงนะ เราก็มา กินข้าวกลางวันก่อน นะครับ ตั้งแต่เช้านี่มีปลาที่ เอ่อ ได้ขึ้นมาตัวเดียวนะไม่ผมได้นะ เป็น นครนะที่เขามาตกประจำ เขาได้ไปตัวประมาณสามสี่โลได้ ไซส์กำลังสวยเลย อ่า อุ้ยขึ้นน่ะตรงนั้นน่ะ เห็นนะเช็ค ขึ้นตัวเบิ่มเลยตรงนั้นน่ะ เออ แต่ไกลไกลอยู่
เอ๊ะผลงาน
มันก็ ไม่ค่อยเห็นตัวขึ้นนะวันนี้นะจะมีปะปลายนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอ่อตอนช่วงบ่ายที นะ ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า นะครับ เพราะทุกคนนี่ที่ลงเบ็ดประมาณสามสิบคันนี่ มีได้มาคันเดียวนะ เมื่อประมาณสักสิบเอ็ดโมงได้ นะขึ้นมาตัวหนึ่ง ที่เฝ้าเมื่อคืนเขาก็ยังไม่ได้กันนะ เรามาตอนเช้าก็ยังไม่ได้ก็มีได้คนเดียวนะที่บอก นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะช่วงบ่ายไปครับกินข้าวก่อน นะครับตอนนี้ก็สามโมงครึ่งแล้วนะครับ น้ำก็ลงเป็นที่เรียบร้อยนะ มีแต่ ตอนนี้ก็มีแต่สวะมาเราต้องดึงเบ็ดเก็บขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว รอน้ำขึ้น นะครับอีกครั้งหนึ่ง ช่วงประมาณสัก น่าจะ หลังสี่โมงกับห้าโมงนะน้ำน่าจะเริ่มขึ้นตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะแต่ว่ามันยังดันลงอยู่ นะเขายังเปิดประตูน้ำอยู่ ก็ รอตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง อ่าแล้วมาลุ้นกัน นะ
ตอนนี้ลูกมันก็ยัง
ว่าวันนี้จะได้ปลาเปล่าเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลาเลยนะครับ ก็รอต่อไป เดี๋ยวมาลุ้นกันช่วงเย็น เย็นๆเลย ไปครับ
คนไปนั่งคุยเนี่ย
มันจะล้างแค้นข้าวนั้นแหละที่ขาดไป
ไอ้นั่นไอ้นั่นตะกั่วอะไรพี่โย อย่าบอกนะว่าทุ่นสมอไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่เรือรบอะพวกทหารเรือ
ต่อ เปล่า ตะกั่วต่อ
อ๋อตะกั่วต่อ เฮ้ยสองข้างเท่ากันเว้ย
เอามา ตัวอะไรว่ามาตัวอะไร
หนักหนักหนักไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูก
ปลาดุกเหรอ
ไอ้ลูก
โอ้โห
ดูปลายมันก็รู้แล้วไม่อ่อน
ปี๊ดเลย นึกว่าสวายล่าซะแล้ว
ไงปลาก่อน เอาไงเอาไง
เฮ้ยแต่ตัวน้องของมันเว้ย เนี่ย ตัวเรื่องไงน้อยน้อยน้อยออกมามัน ตัวเรื่องเหมือนกัน
อ้าว
เฮ้ยของข้าตัวอ้วนเปล่าเว้ย
เออ
อันนี้ตัวขยัน
แพ้แพ้แล้ว
อ่าไหนดูดิปลาจับโชว์
หางก็ไม่มี
ปลาจับโชว์
โอ้ยไอโดมาตัดหางทั้งมัน
โคตรตุ้มเลยพี่อ้วน
ให้ปลาดุกอะไรสีนี้วะ
อันนี้อันนี้ตัวขยันเว้ยเห็นไหม
โอเค อ่ะครับทุกคนตอนนี้ก็
มันดังทำไง
ห้าโมงกว่า
คือมันใส่ไปกี่ข้างเงี้ย
นะห้าโมงห้าสิบแล้ว
ใช่ใหญ่นะ
จะหกโมงแล้วนะ
ใช่ใหญ่อะ
เดี๋ยวผมเอ่อจะขอตีเบ็ดเป็นเหยื่อชุดสุดท้ายของวันนี้นะ เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
กล่องนึงนะครับไม่ใช่หกสิบบาทนะครับ
นะครับ นะครับไปลุ้นกันอีกสักแป๊บหนึ่ง
ผัดไทยของคนกด เออคือ ไอ้แจ๋วว่าว่าไอ้แจ๋วเนี่ยมันจะผัดแบบหนานะ ถ้าเราซื้อกินปั๊บ เขาชอบกินเส้นมาม่ามันกินเส้นไวๆ ไวๆมันลวกไปเนี่ยลวกปั๊บ แต่มาม่าเนี่ยลวกลวกปั๊บแล้วขึ้นมาเนี่ย เส้นเละนิดนึง เล่นไปก่อนนะเดี๋ยวไอ้นั่น
ไม่เป็นไรเล่นไปเถอะ
ไปมาช่อยไง
ชิวขึ้นได้
อุ้ยอย่าเสียงเลยมั้ง เล่นเล่นนานๆก่อน
ไปหาเราเปลี่ยนช่องเล่นเลยมันเล่นช่องนี้เลย เอาเข้ามา
โอ้เจ้านี้ว่าตะบกมาป่ะ
นี่ไงเชือกนี่ไง
อ๋อมีเชือกเหรอ
ครับ
สายหวานสายหวาน <laughs> สายหวานก็มา
เดี๋ยวโอ้ยใหญ่เข้าใหญ่เข้า เฮ้ยห้าหกโล
อยู่ อยู่ไหมจ๊ะ
เนี่ยลอยได้แล้วสวายห้าหกโลอ่ะไม่มีเชือก
โอเค
ไม่มีเชือก อ๋อเนี่ยก็โทรหาเนี่ย รอแป๊บเลยนะอ่าโอเคโอเค เออเล่นไปก่อนได้ยินป่ะจอยเออจอยบอกเล่นอยู่
อ่ะตอนนี้น้องใหม่มาโดนนะครับ เราย้ายที่ปุ๊บเขาแดกปั๊บเลยนะ
เปลี่ยนชุดเนี่ยเดี๋ยวลงปั๊บให้ดูเดี๋ยวพวกทางกรุงเทพมา
อ่า กิโลครับ สี่ห้าโลได้นะ
ไม่รู้ตกไม่ตกผมดู
เอาวันนี้ก็จบลงไปนะครับเอ่อวันแรกนะครับ
เขาบอกเขาไม่มี
กับการตกปลาสวายน้ำแดงนะครับ ที่แม่น้ำเจ้าพระยาของผมนะ ยังไม่ได้นะครับเมื่อกี้น้องได้ขึ้นมาเป็นตัวที่สองของวันนะที่นี่นะแต่มันก็เริ่มเข้าแล้วล่ะ นะแต่ ผมตกทั้งวันในล็อกเนี้ย ที่น้องดึงขึ้นมาเนี่ย นะผมตกทั้งวันพอผมย้ายล็อกเท่านั้นแหละน้องตีไม้แรก กินเลยนะอันนี้ก็เป็นดวงเขานะ จริงๆการตกปลามันต้องพกดวงด้วย เออเราจะบอกว่า วันนี้เรายังไม่สำเร็จ แต่พรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาใหม่นะเดี๋ยวเรามาตามหาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องครัวยักษ์เขียว เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ นะวันที่สอง ไปครับ ก็สวัสดีทุกคน เป็นวันที่สองที่เรามาหาปลาใหญ่นะครับ ที่ แม่น้ำเจ้าพระยา แถวใต้สะพานภูมิพลนะครับ วันนี้ เอ่อมาได้สักพักแล้ว นะก็ยังไม่มีตัวขึ้นมาเลย นะมีแต่ นะเขาได้ตะโกกไปไซส์ประมาณสัก ครึ่งโลเจ็ดขีดอะไรประมาณเนี้ยสองสามตัว นะครับก็มีก็มีปลาพอกินอยู่นะครับเราพูดถึงปลากับข้าวที่นี่มีนะ แต่ว่าเรามาเฝ้าปลาใหญ่ นะมันก็จะยากๆหน่อยเพราะว่า น้ำแดงมันเพิ่งลงมานะครับ แล้วก็อีกอย่าง นะน้ำมันแรงช่วงนี้เขาระบายน้ำ นะ เขาปล่อยน้ำแล้วน้ำมันแรงปลาไม่ค่อยเข้า นะต้องรอนู่นนะประมาณสักหัวน้ำขึ้นอะไรประมาณเนี้ย หัวน้ำขึ้นหัวน้ำลงอะไรประมาณนี้ปลาจะกินดีปลาจะกินอยู่ประมาณช่วงนั้นนะครับแต่ก็มีเอ่อเมื่อวานนี้ก็มีหลงหลงมากินบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมมัน ไปลุ้นกันว่า วันนี้จะ ตกปลาได้สำเร็จหรือเปล่า นะครับไปครับ
ให้มันมาลอยกันเล็กกับพี่ประติด อยู่
อ้าว
เดี๋ยวมันสู้
ปลาอะไรมาดูกัน น้องสิทธิ์ปลาอะไร
ไหวดิ
ถวายเหรอ
โอ้
มาเอามาเฮ้ยเก็บโทรศัพท์มาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผิวเดี๋ยวอดเพราะว่าแกต้องปล่อยมัน ไม่ได้ของเรื่อง
หลังมาเลยลูก
เข้ามา
หมุนดิผิวหมุนดิ
แต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผิวหมุนสิ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ เอาตัวนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอตัวนี้เหรอ
ปล่อยแล้วหมุนปล่อยแล้วหมุน สู้เรา ใส่เนี่ยดูท่าทาง
สายพีอีไม่ต้องกลัวขาดหรอก
เอาโยเล่นดีกว่าว่าผิวมันไม่ค่อยคล่อง มันเยอะไม่เป็นอ่ะ
ล่อมันก็เนาะ
ต้นจับไปหน่อยนี่ต้นเดี๋ยวไอ้เบาเบ็ดคันนี้ขึ้นอย่าให้ร่วงนะ
โอ้โหนู่นเลยเดี๋ยว
ต้นอย่าให้โดนตักคนร่วงด้วย
มองไม่เห็น เออ
ไหนวะเนี่ย
พูดนอก
เลยเดี๋ยวที่ไหน
เห็นอยู่นอก
ได้ไหม ยังไงยังไงดูดิดูดิดูเอ็นดิ
ไหนไหนยังไงเฮ้ยดูให้ดูไม่ได้ดูไปเองนะดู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  ให้เห็นไหมนะ
เข้าไหนอ่ะ
ระวังมือด้วยนะ
ลงล่างนะ ไหนเข้าไหน เข้าไหน เข้าไหน อ่ามา เอากี่ย่างครับ เออถึงว่าทำไมไม่ค่อยมา ก็เขาสื่อด้วย
ทีนี้ปล่อยมันก่อนทีนี้ปล่อยถ้าไม่ติดปล่อยมันก่อนเลยไม่เป็นไร เลยไม่เป็นไร เลยไม่เป็นไร เลยไม่เป็นไร
อุ้ย
ไปเลย
เรียบร้อยขาด
เรียบร้อยขาดเลยเร็ว
ขาดเรียบร้อย
มันเยอะนานเกินหน้าดิเว้ยมันไม่ได้หรอกอย่างนี้มันต้องรีบเอาเข้านู้น
มันไม่ได้ขาดตรงเบ็ดเนี่ยขาดตรงสายเนี่ย
ขาดสาย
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 ใหญ่ไหมน่าจะใหญ่
ใหญ่อยู่
ไม่มันฝืด
เออรอบ
วาน
เออเมื่อกี้ที่ช่วยน้องดึงขึ้นมานะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ที่ผมดึงขึ้นมาเนี่ยพอดีว่า มันใช้เวลานานไปหน่อยแล้วเอ็นเขาน่าจะเป็นรอยนะฮะมันก็เลยขาดไปนะตัวตัวก็น่าน่าจะใหญ่เหมือนกันน่ามีน้ำหนักเหมือนกันประมาณสักสามสี่ห้าโลอะไรประมาณนี้แหละ เออน่าเสียดายนะครับ เอ็นน่าจะเป็นรอยนะฮะแล้วมันขาดกลางคันเลยมันไม่ได้ขาดเบ็ดขาดลูกหมุนหรอกมันขาดแบบกลางสายเลย เพราะเมื่อกี้มันไปติดอีกประมาณสองสามสาย ก็เลย กลายเป็นผมทำขาดไป เดี๋ยวหาปลาใช้น้องก่อน ชมครับ อ่ะเรามาว่ากันด้วยเรื่องเวลานะครับตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่านะครับจะครึ่งแล้ว วันนี้เรามาตามสวายตัวที่เออวันที่สองนะเราก็ยังไม่ได้นะครับมีของน้อง นะที่ผมเล่นให้แล้วก็ขาด นะไปตัวหนึ่ง นะเสียดาย เอ็นมันเปื่อยไปหน่อยน้องบอกเอ็นมันประมาณสองปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเลย เสียดายตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาหลุดใหญ่เสมอจำไว้ เดี๋ยว ไม่แน่ ถ้ายังเย็นนี้ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวคืนนี้อาจจะลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เป็นปกตินะครับที่ตกปลาต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดานะ อุปสรรคของพวกเราคือ จริงๆแล้วมันมีสองอย่างนะ ก็คือ สวะ กับปลาไม่กิน แต่หรอก ถ้าสวะมาปลากินก็โอเคนะ แต่เนี้ย สวะก็มาปลาก็ไม่แดก ไอ้นี่ก็หลวมเนี่ยเห็นป่ะที่หมุนเนี่ยหลวม
เล่นอยู่คนเดียววันนี้กันใหญ่ เล่นอยู่คนเดียว
ดูตัวไว้
ใจ ไปถึงบ้าน ก็โยน เบ็ดไว้บนหลังคา แล้วผมก็
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่อยู่แน่เบา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวโดนโดนมาป่ะ มันวูบๆอ่ะ เฮ้ยยังไงวะ เรียกวูบเลยวัดอ่ะ เฮ้ย
ไม่อยู่หรอก
อยู่ก็เล็กวะเอ้า อะไรวะ ตัวหรือเปล่า อะไรวะ ลอกมาแต่ละตัวนี่เนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะหนักอ้าวอยู่นี่
มา
อ้าวหลุดเฉย
อะไร
อะไรวะ
โอเค
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไร
เออ
แม่งมาถึงนี่แม่งหลุดปุ๊บ
เมื่อกี้ที่นี่กำลังจะเอาสวิงอีกแล้วผมสวยสิ
ไม่หรอกดึงออกมาใช่ป่ะเราก็มาวางอ่ะ
อุปกรณ์ อุปกรณ์ไม่ดี
เบ็ดมันไม่คมหรือเปล่า
เออผมเห็นมันดิ้นอยู่ แต่ที่ไม่เอาสวิง
โย
ฮะ
โยดูเบ็ดเนี่ย
เบ็ดมันไม่คมเปล่า
ไม่ โอ้ไม่รู้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนแล้วต้อย
อ่าแล้วมันมัดผิดทางด้วยไง
สู้ไม่ได้เนี่ยเป็นแชมป์ตลอด
ก็คมนะเนี่ย
มัด มัดเบ็ดมันงออย่างนี้
เนี่ยก็คมนะเออมันงั้นไงท้อง
ใช่
หลุด เอาฮาเลยกู
มัดเบ็ดหงายท้องไง
กี่ตัวแล้ว
สี่
สองตัว
สี่แล้ว
สาม สาม
ไม่บอกสิ
สี่เหรอ
ไอ้แมวไอ้เนี่ยละคันเนี้ยสี่ตัวแล้ว
ไดโนเสาร์
ฮะ
ไดโนเสาร์
เออปลาดุกสองตัว สวายตัวหนึ่งไม่รู้ไอ้ไม่รู้ไอ้นี่ตัวอะไร
อันนี้อะไรไม่รู้
น่าจะตะโกกมั้ง น่าจะมีไซส์อยู่ด้วยเพราะมันหนัก
เอาไหม
เอาคอนเทนต์อยู่นะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่งอมาข้างหน้า
เออ
มัดหลังเหรอ
ไม่เห็น มองอยู่ตรงนี้
อ่านี่ใจมอง
ไฟต่อ ใช่ปะวะ ใช่เหรอต่อยปล่อยแล้วมั้ง ปล่อยอะ
ตกหน้าลอกหวานไหม
ไม่ไม่ไม่ปลาลาก
มียินเสียงรอบนะ
ไม่ได้ละพอ พอไม่เอาละ เอ๊ะขอวัดทีได้ไหม ข้องใจว่ะขอวัดทีนะ อยู่วะมันชอบกินย้อนอ่ะ เออเฮ้ยอยู่เว้ยเอ้าอยู่ดิ เออใช่ป่าวะมันหนัก มันงงงอ่ะแล้วขาลอกมันอย่างนี้ด้วย ฮะ วัดไปใครอ่ะ
เอาเอาเอาให้ให้ได้ตักนะขนาดนี้ให้ได้ตักนะ
ติดป่ะ เดี๋ยวเฮ้ยติดไปใครเปล่า ฮะ ถึงว่ามันหนักๆเฮ้ยลูกปลาปลา เฮ้ยปลาปลาอุ้ยใหญ่สวายสวายสวาย เอาเอาเร็วเร็ว เอามาสวายไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เอาก่อนเอาก่อน
ไม่โผล่พี่
เอาไหนเหรอโทษโทษโทษ
เหลือสายอยู่
อ่ะเอาตักให้ได้นะ เออกูได้ปิดคลิปแล้ว
ไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมองไม่เห็น
เออเอาเดี๋ยววะ
เฮ้ยเอาแล้วไม่พี่
เฮ้ยได้ปิดคลิปไว้ เอาจนได้ โอเค
ได้ตักแล้วครับตัวที่ห้า
ปาด
อ่ะ
โชว์ผลงานหน่อย
มีอยู่อ่ะ อ่ะมา อ่ะ อันนี้นะครับ <laughs> ก็ประมาณสองโลกว่าเนาะสองโลสองประมาณนั้นนะถ้าจำน้ำหนักไม่ผิดนะ ก็ประมาณนั้น นะครับ ก็เราก็ลาจากกันไปด้วยปลาตัวนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดเอ่อ ถูกใจกด subscribe ช่องครัวยักษ์เขียวด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอ้ย
ลองตั้งดูดิ